นั่นแหละครับท่านผู้ชมครับเพื่อนๆสมาชิกครับ เมนูพิเศษวันนี้ครับ เมนูขนมเทียน บ้านสวนชุมพร ครับน้ำกำลังเดือดครับ นี่เตาโบราณโบราณครับเตาบ้านๆเนี่ยมีประโยชน์มากๆเลยครับ ต้องมารอกันดูนะครับอีกประมาณสักครึ่งชั่วโมงแม่ ต้องมารอกันดูนะครับอีกประมาณสักครึ่งชั่วโมงแม่
แต่มันสุกมันจะขึ้นมา
อ่าเดี๋ยวแม่บอกว่าเดี๋ยวมันสุกปุ๊บจะขึ้นมาเต็มกระทงเลยน่ารับประทานมากเลยครับปิดแล้วครับ แม่เขาใช้ กะลานะครับกะลามะพร้าวนะครับต้นมะพร้าวแถวนี้แถวบ้านเราเยอะมากเลย มาทำเป็นฟืนครับเชื้อเพลิงครับ <laughs> ขนมถึงได้หอมอร่อยครับเนี่ย
ตกลงบ้าน
อ่าไม่ต้องรกบ้านด้วยนี่ นี่แหละประโยชน์ของบ้านสวนครับธรรมชาติ มาเมื่อไหร่ก็ประทับใจทุกครั้งครับ จริงๆชาร์จแบตเตอรี่ เต็มๆเลย แล้วกลับไปกรุงเทพ ก็มีไอเดียทำนู่นนี้นั้นนะหลังจากเหนื่อยจาก ความ หนาแน่นหรือว่า
อ๋อ <laughs> ได้จัดเลย
<laughs>
กำลัง
หลังจาก ความวุ่นวายในเมืองหลวงครับ มาผ่อนคลายบ้านสวน ความสุขก็เกิดขึ้นเพชรบุรี ฉะเชิงเทรา สุราษฎร์ธานีชุมพรประจวบโอ้เยอะจริงๆ เนี่ยธรรมชาติบ้านเรานะครับ สุกแล้วสุกแล้วครับ ขนมเข่งไส้หวานไส้ถั่วสุกแล้วเดี๋ยวมาชิมกันนะครับ ผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงสุกหอมมากๆเลย นี่ครับ ตอนนี้เดี๋ยวจะทำหน้าหน้าหน้าขาวเนาะไม่มีไส้ใช่ไหม โอ้นี่ครับ สวยมากๆสวยมากหอมมากๆเลยครับเดี๋ยว
ไม่ได้ร้อน
นี่ครับแกะให้ชมกันเห็นเห็นเลยครับเดี๋ยวมาชิมกันครับ มาคุณแม่สาวมาชิมไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวเลย
นี่ครับชิมกันเลยครับหลังจากเพิ่งลงจากเตาครับ
โอ้น่าดูง่าย
นี่ครับหน้าสวยครับ <laughs>
ไม่หวานกลมๆไม่หวานมาก
อร่อยมากครับไม่หวานกลมกล่อมครับ
เน้น
นี่ครับ
ไม่ไม่คำหวาน
อ่า เห็นท่าทางกินก็รู้ว่าอร่อยแน่
มีไส้ด้วย
<laughs> นะ นี่ครับ อันนี้แม่ทำ อีกไส้หนึ่ง เขาเรียกอะไรนะไม่มีไส้
ไม่ใช่สีขาว
อ่าขนมเข่งแบบ สีขาวที่เราเห็นทั่วไป แล้วต้องแต้มจุดแดงป่ะ
ไม่รู้นะต้องแต้ม
นี่ครับ ฟังเสียงเคี้ยวรู้ว่าอร่อย กินแล้วไม่อ้วนด้วย <laughs> กินแล้วไม่อ้วนนะดูพรีเซนเตอร์เราครับ
เพราะมันไม่หวาน
ถ่ายรายการมาตั้งแต่ตอน น้ำหนักสี่สิบเก้ากิโลครับ ตอนนี้ห้าสิบเองไง <laughs> อาชีพ
พอแล้ว
โอ้นี่ครับ ขนมเข่ง อร่อยอร่อยครับสูตรเด็ดครับที่นี่ครับละแมจังหวัดชุมพร ขนมเข่งครับสูตรบ้านเราครับชุมพรเดี๋ยวลองชิมดูฮะ อืมอร่อยแล้ว
ก็ไม่หวานเนี่ยอร่อยนี้มันยังนิ่มอยู่เพราะมัน
อืม อืมขนมอร่อยแล้ว ร้อนร้อนนุ่ม
อืม ที่กรุงเทพไม่ใช่อย่างนี้นะ
ๆรสชาติหวานกำลังดี
กรุงเทพไม่ใช่อย่างนี้
ถั่วหอมมากเลย เนาะ อืมโอเคโอเคขอบคุณครับ